เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา เยาวชนชาวท้องถิ่นได้พร้อมใจกันมาร่วมกิจกรรม ณ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นิโคลัส ฐานิสโร นำจัดกิจกรรม โดยพระอาจารย์ได้นำน้องๆเยาวชนปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้เรียนรู้ธรรมะเกี่ยวกับวันเข้าพรรษา ซึ่งเป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา อธิษฐานอยู่ประจำพรรษาวัดใดวัดหนึ่ง ไม่ไปค้างแรมที่อื่นตลอด 3 เดือน ในฤดูฝน เว้นแต่มีเหตุจำเป็นที่มีอนุญาตไว้ในพระวินัย นอกจากนี้น้องๆเยาวชนยังได้ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันเข้าพรรษา ด้วยการร่วมกันถวายเทียนพรรษา พร้อมทั้งผ้าอาบน้ำฝนแด่พระอาจารย์ ทั้งยังได้ร่วมกิจกรรม เรียนภาษาไทยจากพี่ๆอาสาสมัคร ซึ่งในวันนี้เยาวชนทุกคนต่างสนุกสนาน เพราะได้รับความรู้มากมาย และยังได้ร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ เนื่องในวันเข้าพรรษาอีกด้วยค่ะ